สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสู่ทุกคน วันนี้ผมจะพามาเบิ่งหมูป่าอีก ผมไปเกี่ยวหญ้าอยู่เอ่อในกะแทนาก่อนสิหว่านข้าวนะครับเขาเอิ้นหญ้าหยังนี่ชื่อว่าหญ้าแค่ก็คือสิบ่แม่นหรือว่าหญ้า ใบยาวๆใหญ่ๆนะครับ ผมก็เกี่ยวมาเมีย นี่แหละ เกี่ยวมาได้หลายเติบว่าสิลองให้หมูป่ากินเบิ่งครับนี่เกลือมาแล้วก็สิเอามาเป็นอาหารเสริมให้มัน เอา โยนลงไป เกี่ยวแต่ปลายมันเด้อครับ อัน กกกคาดคาดมันผมก็บ่เอาผมยามันแข็ง นี่เอาแต่ปลายมัน มันก็กินได้แหละครับมันกินดีได้ล่ะนั่น เบิ่งไง เอาแต่ปลายมันนี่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 เอาแต่ใบมันนะเถอะบอกง่ายๆโยนลงไปมันก็กิน เอาหน่อยมาทางพี่ละ อ้าวนั่น มันก็กินดีอยู่เลยครับ สังเกตเบิ่งมันกินอยู่ นี่ นี่ เอาบ่ทันหมด เอา ลงมาทางนี้อีกเอา กินมัน มันก็กินอยู่เลยครับกินหญ้า เบิ่งอ่ะมันก็จับกิน คันเราเอาไปปลายมันจังซี่แล้วแต่ใบมันมันมัน มันกินง่ายเนาะว่าคันโค่นต้นมัน ทรงมันสิหยาบนะแต่เฮาเป็นคนเฮาก็ยังเบิ่งมันหยาบแล้ว ผมก็ตัดเอาตั้งแต่เกี่ยวตั้งแต่ปลายๆมัน มันกินนี่ตัวแม่พันธุ์ มันมันกินอยู่เลยครับนี่ ตัวนี้ก็กินมันก็เริ่มกินของมันไปเรื่อยๆ มันได้ใบอ่อนๆมันก็ยำกินเสริมเป็นอาหารเสริมเนาะครับเนาะหญ้ามันก็สิมีสรรพคุณ หลายอย่างนะฮะ ตั้งแต่ คนยัง เอาหญ้ามาใส่ประโยชน์ตั้งหลายอย่าง ยกเว้น เอ้ยบ่แม่นยกเว้นอาทิเช่นหญ้าหิยุ่มจังซี่ คนยังเอามาใส่รีเพ่เจ้าของ หมูมันก็ต้องมีประโยชน์กับมันคือกันแหละครับ ชีวิตหมู ชีวิตคน สรรพสิทธิ์สรรพสัตว์ทุกอย่างบ่แตกต่างกันปานใด กินไปอีหละ ถ่ายกล้องกับถ่ายหมุนหน้าหมุนหลังนะครับมัน บ่ได้อันนี้ปานใดเพราะว่า อยู่ผู้เดียวนะครับบ่มีทีมงานคือเขา ถ่าย ให้ได้เบิ่งกันชัดๆนี่ลงมาทางล่างนี่ให้มันเห็นชัดๆเบิ่งนี่ อ้าว กลับหัวกลับหางกลับหน้ากลับหลังไป อ้าวนี่ตัวนี้ตัวผู้ครับนี่ ตัวนี้ตัวแม่ลูกอ่อนเอ้ยบ่ทันแม่ลูกอ่อนมันกำลังท้อง มันกินเหยื่อแล้วล่ะครับเบิ่งมันกินท้องไข่ของปุงไง <laughs> แต่เอาหญ้ามาเป็นอาหารเสริมให้มันนะครับ เพิ่ม สารอาหารเพิ่ม ธรรมชาติ ให้กับ หมูป่าให้มันกินแบบปลาปลานำ นั่นเบิ่งมันกินเอ้ย หูแล้วครับบาดนี้ ผมก็จะไปเกี่ยวมาให้มันอีกแล้วมันมี ตามกะแทนามีหลายอยู่ครับ แต่ว่าเกี่ยวแต่ปลายมันนั่นแหละมาเบิ่งมันกินมันกัดกินแต่ปลายปลายมัน เอาโคนมันมามันก็สิ มันหยาบคือว่าแหละครับมันบ่กิน แบกมาหนักซื่อๆ อันนี้คือเอามาทดลองเบิ่งซื่อๆครับ ประมาณขันใส่ถุงปุ๋ยก็สิประมาณ เกือบเต็มกระสอบแล้วอันนี้ผม อุ้มมา วางไว้เทิงถุงแล้วก็อุ้ม มันคันนะครับ เกี่ยวแหงผมยังแขนใส่แขนสั่นนี่ เกี่ยวมาวังหนึ่งนี่โอ้ยคันแขนมาสั่น มันเสาะมันศอกซอกแซกซอกแซกคันมันยงมันแยง <laughs> เนี่ยชีวิตเกษตรกรรมเกษตรกร เมื่อยก็อดเอาครับเพื่อให้มัน กินอิ่มหมู ให้มันเพราะมันมีผลผลิตมีลูกมีเต้ามาให้ผมเลย ขาย นี่ อ้าว กินเอาอยู่ละ เอ้ยหมุนกล่องหมุนหน้าหมุนหลัง แม่นสิเบิ่ง เบิ่งเอาให้มันเป็นศิลปะเด้อครับ <coughs> เอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชม จนจบ กะฝากกดแชร์กดไลค์กด ติดตามในเด้อครับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ลูกหมาหน่อยมันมายืนซ้อมอยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ